อ่านะคะ มาดูกัน
แล้วจังหวะโซ่มันไปหลุด
นะคะหลังจาก
เออแล้วไม่รู้นะนั่นแหละ
ตอนที่นะคะ น้องแอน ห่วงลูกชายเขานะคะ จะเป็นยังไง
โน่
โอ้
ว่ายังแน่นเลย
ย
เอาไงมันไม่ใช่
ยังอยู่ได้นี่ ยังอยู่ได้นี่
นี่สักกันนี่ล็อกยังแน่นเลย
ถ้ารถถังมาไม่ทันนาทีระทึกนะพี่โอชา
เออ
อ่าก็เข้าไปดูในคลิปได้นะคุณพี่โอชานะเบื้องหน้าเบื้องหลังโอ้โหวิ่ง
นี่ครับ
ดูแววตาน้องแอนนะคะ
ตลบเลย ช้างสาววัย 22 ปีนะคะเวสีหลงรักลูก
ยี่สิบสองปีเด้อพี่น้อง
หลงรักลูกเขา
ครับขอบคุณคร
หลงรักลูกเขาแล้ว
ับ ขอบคุณครับ
เออ
หลงรักลูกแม่ดาวแล้วนะคะน้องแอน
อย่าลืมเด้อ
โอ้ พี่จอยต้องถามตานนท์ซิว่ามันหลุดได้ยังไง ไม่ใช่ตานนท์ถามพี่จอย
โอ้ยไม่ใช่ ผมงัดไว้อย่างแน่นเลย แล้วเมื่อเมื่อกี้นี่มันหลุดไปได้ไง
ผม ไม่จ้าผมผมขันไว้อย่างนั้นเลยเป็นว่านางฟ้องพ่อแล้ว
เออ
โอ
โอ้ยอม้รับเลยว่ามันไปได้ไง
บอ สิ้นสิ้นสุดเสียงแม่บอทำครีมทำคลิปไว้สิจ้าว่าแบบไหนทำครีมทำคลิปไว้สิแหมพังครีม
แหม
แหมแอ
เออร้อย
นดูดูนะคะแม่แม่ตีดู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 หนูผิดไปแล้ว หนูผิดไปแล้วอย่าว่าหนูเลยหนูหันดาบสู้ หนูหันดาบสู้ หนูผิดไปแล้วแม่แม่สิหนูผิดไปแล้ว
แม่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยดอก
มาอืมเฮ้ย
ส่วนน้ำเพชรไม่รู้มันชี้นะแม่แม่สิเกิดอะไรขึ้น
แล้วแล้วสมมุติถ้าพ่วง
เขาจะวิ่งอย่างเดียวเขาจะ
พ่วงคอใส่
ไปหาแม่เขา
น้องแอนไปจะจะเป็นยังไง
ว่าไปนั่น
ก็ก็ไปไง
แล้วแม่เขาไม่ห่วงบอก
นี่มันล็อกไว้อย่างนี้
ก็แม่เขาก็วนวายก็โวยโวยวายเหมือนแบบ
อืม
เฮ้ยนะ
คือช่วงที่นมมันตึงไหม
โอ
นมมัน
ไม่ใช่ทุก
้
ขัด
วันก็บิดจะเกินไว้กันนะแล้วช่วงเมื่อกี้เนี่ยมันหลุดได้ยังไงไม่ยอมรับเลย
แอนช่วยสร้างคอนเทนต์ไง เออ
นาทีระทึก
โอ้ยนาทีระทึกระทึกอีหลี
โอ้ย
ไม่ไม่ใช่นะทุกคนก็ล็อกไว้ประจำอยู่
มีนมให้ลูกเขากินบอ น้องแอน
มีบอ
น้องแอนมีบอ
บอมี
บอมี
บ่ทันมี
บอกินดอกเด้อน้องไม้ตะมิวน่ะ
อืมกินไวตามิลก็ได้
บอ
แต่เอ็มลอยกินอยู่
โอ้ยแม่แม่ท่านใดนะจะเมตตาเจ็ดสิบเก้าตะกร้าสุดท้าย โอ้ยเราก็จะได้เห็นว่าแอนจะกลับบ้านโดยดีหรือตรอมใจ
โอ้ยืนห่วงแต่น้ำเพชรก็คล้ายๆว่าแบบกวนไอ้ล่ะคล้ายๆลูกเลย
คือ
มันจะตามแบบ
ถ้าถามว่าแอนหักลูกเขาจะสีมีแนวโน้มนะไม่ไม่สีมีแนวโน้ม
แบบมัน
ว่าจะมีเขาเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกลูกอิจฉาไงจะเกิดอ่ะ
จะไปยังไงอะมันจะ เออ ไอ้จะคุ้มกันเนี่ย
โอสาธุ
โอ้สาธุเลยมาสั่นไม่จ้าเขาสาธุเลยลูก้อิจฉา
โอ ยสาธุเด้อสาธุ
เอาอีกแล้วสาธุเด้อเทวบุตรเทวดา
อืม
เออ
เอ้ยมาสั่น
อืม ให้สม
โอ้ยได้ความ
สาธุจะได้แห้ง
ให้สมดังใจ
เด้อให้ได้
เศร้าสันเหรอ
ตาย ก็ได้ยิ่งก็ดีเด้อ
ฟังคิมหยุดสั่นอย่าง
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว โอ
อย่ารุดอีกเด้อเศร้า
้
รุดดอก
แล้ว
จะไปบอกพ่อเจ้าให้มัดแน่นๆโลดสร้างกับอันตราย
เอากันแน่นแล้วเนาะมันบรรลุมาแบบใด
สร้างกับอันตรายนิสัยดีกับใครแน่
อืม
เฮ้ย
นิสัย
สาธุให้หลังคาด้วยเด้อ
โอ้
โอ้ยหัวหล่อพร้อมกัน
สาธุนะครับ คุณแม่ครับผม
ว่าว่า เมื่อเกิดกับแอนสาธุสาธุไม่อัด
ครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้อันนั้น
นะ เขาเกิดว่าลูกลูกลูกอิจฉา
แต่ว่าล็อก ดีอยู่
จะ
แต่ไม่รู้มันหลุดแบบไหน
คล้ายๆเจ้าเจ้าน้ำค้างลูกอิจฉา
คือเขาชอบน้ำเพชรมากนะน้ำเพชรวิ่งก็
โอ้
หนูว่าชอบทุกตัว
เลยวิ่งตามอย่างนี้นะ
แต่ว่าหนูว่าช่างเด็กเอ่อเป็นช่างเด็กเนี่ยคือเขาจะกอดเอาหมด
เจ้า
ชอบครั้งนี่
ไม่ไม่แต่แต่แต่น้ำเพชรอ่ะ คือยั่วเขาด้วยไง
ยั่วเขา
เออ
บวกกับยั่วเขาเปิดคอกออกมา
แล้วเขาเขาหุ่นเหมือนกันด้วย
เออ
แล้วออกมาก็เหมือนกับคล้ายๆกับลูกตัวเองอย่างนี้นะ
บออ่ะเฮากับว่า เปิดเปิดให้ลูกไส้ออกมาเสือเสือเสือขเจ้านะที่ระทึก
เออ
ก็ไม่เป็นไรนะไม่ไม่
อืม
FC เหตุการณ์ผ่านไป สงบนิ่งแล้ว แอนแอนสำนึกผิด ถ้าแอนจากก็ตันนนจะไหวไหมเนี่ย วิ่งไม่ทันแอนเลยโอ้ย
ไว้
อู้ไม่ทันเนาะถ้าวิ่งเนาะ
ก็น่าจะหาตัวช่วยนะไม่จ๋าหาตัวช่วยแหละ เบิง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 สำนึกผิดติฮะไหนอ่ะเข้าข้างหน้าไม่ได้ก็เข้าหางนะคะไม่ไม่ซีเข้าหาง เข้าหาง เข้าข้างหน้าผู้ใดก็เข้าหางแอนผู้ใดพี่แอน
ไป เอาไปก็ต้องก็ได้มันจับง่วงไงมาอะไรปวดนี่ฮะพี่นะ
สั่นเฮ้ยเวลาเขาถึงเนื้อถึงตัวคือสั่นเอาสั่น
ฮะ พี่ เขาจะจะยกขาให้นั่ง
บอก
นั่งนั่งวะ
บอก
เนี่ยจะให้นั่งเลยเอา
นั่งวะ
แต่แต่ว่าขาเขาสั่นเลยนี่
เออเอามากอบนี่
เออ
กอบนี่
เดี๋ยว
ยกขาเนี่ยยกขาอืม
แต่แต่ว่าขาเราสั่นเลย
เอายกขาสูงก็จะให้นั่งนี่
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เนื้อเต้น
นั่งอย่างที่
เนื้อเต้น
นี่ที่ไอ้ตวงดิ
เออเนื้อเต้น เนื้อเต้น
ย่าน
นะไอ้ตวง
เนื้อเต้นนั่นเห็นบ่น่ะ
เออไอ้ตวง
เจ้าก็ถือเทั้งตะโขเทั้งมีดเนาะผู้ใดสิบ่ย่าน
อ้าว ควายกระยาแดงคือกันหน่อยแดงมาไว้
แอนกะย่านแล้วเนาะ
เออเออ
บังคับมาเออไอ้กลัวดิ
อ้าว
เออ
ควายกระยาแดงคือกันหน่อยจะให้ข่อยว่าจะได้
เอามังซ่อนแน่ขึ้นดิ
เออจะให้ขึ้นจะได้คุณลุงนวลคุณลุงนวลอย่าพูดหา
โอ้ย เนาะไม่เอ้ย ดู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 กลางหู
เออ
เดี๋ยวจะนั่งงง
ดูสภาพ
แม่แม่แม่
เจ้าจะให้ข่อยขี้แอนดูสภาพ
เอานั่งลง
โอ้ยอย่าไปเห็นเล่าเถอะ
เอาว่าเดี๋ยวจะนั่งงงให้ดูนะ
เราใหายก็สร้างเราเถอะ
ฮะ
บอกให้นั่ง
โอ้ย
อาพวกนี้
โอ้
อาขวบเลยโอ้ย
เออยกมือ
บอกให้นั่ง
เจ้าก็บอกว่าสาสบายแต่ห้าขวบกันเด้อสุดว่าโอ้ยแอนแอนเอ้ยแอนเอ้ยเออ
อันนี้มันต้องไปอย่างนี้ เออสูง
โอ้ยไม่เวสิ
เออ
จากคนใจมือหนึ่งกับเอาดอกเด้อเศร้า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 
เออ มันต้องไปจังซี่นะ
เจ้านั่งดีๆเจ้าสิตก
เอ็น
เจ้าสิตกนะน
เอ็น
โอ้
ะ
ย
เอ็น
งอนพอแล้วหนึ่ง
เอ็นแม่ วน
โอ้ยไปเวสีเจ้าสีโต๊ะคุณลุงจะมาแสดงอหย่างตอนนี้
โอ้บนทู
แซงไอ้แซงเลย
บ่
พี่
เอาลงไหม
เดี๋ยวเราเบิ่ง
นาทีเอง
วางลง
เอาเอา
ดูไหม
วางลงแอนวางพ่อลง แอนวางพ่อลงเร็วๆเออ
โอ้
วางพ่อลง พ่อกระทำแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวมันมีคนเลี้ยงต่อเลย
คุณพี่ คุณพี่ อ่า เมื่อสักครู่เขาบอกว่าเขารักกันเพื่อนว่า
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยแม่จาหักกันแห้งเนาะแห้งอีหลีคำสั่งแรกบ่เฮ็ดไหม
อืม
คำสั่งที่สองก็ คิดว่าจะทำดีไม่ทำดีคำสั่งที่สามเออเฮ็ดดีกว่าเพราะว่าฉันสั่ง เบิงเบิงเบิงเจ้านี่เจ้านี่เป็นตาเสื่องเนาะแอน
เราไป อืม
ฮะฮะแอน เจ้าที่เป็นตาเสื่องเนาะก่อนหิน โอ้หัวโนสบเนาะส
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีแม่แอนค่ะสวัสดีพี่แอนค่ะพี่แอน
เรียกก่อน เรียกก่อน สวัสดีค่ะบนสูง
โอ้ยประกันมาขายทางนี้ได้นะ
ตาด้วย
โอ้พี่หมูนะ
เรียกก่อนดังเลย
เดือนละสามสิบปีหนึ่งก็เท่าไหร่อ๋อคุ้มครองทุกอย่างทุกคนภาพอุบัติเหตุ
โอ้ตาเลย
บนหน้าตา คือหน้าตาเธอน่ารักนะสีตรงนี้ตรงนี้สมส่วนหลายเรื่องนะสมบูรณ์นะแต่ว่า
เฮ้ย